วันนี้รถใหม่ หกแสนเก้าพัน บาทนะนะครับ ราคาเงินสดลดได้เลยเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
อืมโอ้
นะครับ แต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิม
ค่ะ
ขอยอดจัด สามแสน ขึ้นไปละกัน หรือถ้าจะจัดเต็มฟรีดาวน์รถศูนย์บาทได้
อืม
ขอบพระคุณมาก ใครจัดไฟแนนซ์ลดได้เลยเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้
ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกับนัก สิบเก้า ศิลปกรและพี่มิกกี้ในช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะวันนี้คุณนัทจะมีรถประเภทไหนมาให้ดู
โอ้วันนี้เป็นรถเล็กๆนะในสไตล์ Eco Car Hatchback ห้า ประตูนะเหมาะสำหรับยุคน้ำมันืแพงอย่างนี้เลยนะครับอ่ะ
อ ม อืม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 
ก็ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันยี่สิบเอ็ด Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง เกียร์ออโต้ อ่ะวันนี้นะครับเป็นรถ Eco Car ในสไตล์ Hatchback ซึ่งเหมาะสำหรับ
อืม
ยุคแบบยุคน้ำมันแพงแบบนี้นะ เน้นความประหยัด
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอต้อนรับทุกท่านพบกับ
ดีค่ะ
สองพันยี่สิบเอ็ด Toyota Yaris ตัวรองท็อป หนึ่งจุดสอง Sport และ Toyota Yaris ตัวท็อป หนึ่งจุดสอง Sport Premium อ่าเดี๋ยววันนี้รีวิวให้ดูกันแบบจ่าๆไปเลยนะ วันนี้เรามีทั้งตัวท็อปแล้วก็รองท็อปมาให้ดูพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะ ลองท็อปอืม แล้วอันนี้ได้มาจากไหนคะเนี่ย
อ่าตัวนี้หลายคนบอกโอ้ยรถปี
สองคันเลย
สองพันยี่สิบเอ็ด
ใช่รถมันใหม่
ยังใหม่อยู่เลยทำไมรีบขายจริงๆต้องบอกว่าเป็นรถบ้านนี่แหละ
อืม
แต่ฮะแต่ว่าเป็นรถยึดจากลูกค้าท่านแรกที่ผ่อนไม่ไหว เพราะฉะนั้นเป็นรถประมูลจาก
อืม
Toyota Leasing อีกเช่นเคยนะเพราะฉะนั้น
อ๋อโอเค
ไม่ต้องกังวลนะว่ารถจะมีปัญหาอะไรเปล่าคือจริงๆคือแค่ผ่อนไม่ไหว
อืมอืมอืม อืม
นะไม่ส่งค่างวดก็เลยไฟแนนซ์ก็ต้องยึดไปเรา
เพราะรถมันใหม่มาก
อ่าเราก็ไปประมูลมานะครับ
โอเคค่ะแล้วสองคันนี้มันมีจุดเด่นยังไงบ้าง
อ่าวันนี้นะฮะเราตัวท็อปมาให้ดูเลย หนึ่งจุดสอง
อืมอืม
Sport Premium นะครับแล้วก็ตัวรองท็อป
ค่ะ
หนึ่งจุดสอง Sport ตัวนี้นะฮะไมล์แค่ หมื่นแปดพัน โอ้โหไมล์น้อยมากนะ
โอ้ใหม่ด้วยไมล์ก็น้อย
แล้วก็ คันคันนี้ไมล์พอๆกันอาจจะเหลื่อมกันนิดหนึ่งไมล์
ค่ะ
สองหมื่น กว่า ก็เรียกว่าไมล์ยังน้อยทั้งคู่นะครับตัวท็อปกับรองท็อปนะฮะ
อืม ค่ะ นี่สองคันนี้เหมาะใครเนี่ย
อ่าสองคันนี้นะเหมาะสำหรับคนที่ใช้ชีวิตในเมืองเป็นหลักเน้นความประหยัดรวมถึงอาจจะเป็นคนที่เพิ่งเริ่มทำงานอยากจะได้รถคันแรกที่ คันเล็กๆผ่อนเบาๆ
อืม
สบายๆ ราคาไม่แรงจนเกินไป
แต่จริงๆตอนนี้ก็อาจจะเน้นเรื่องประหยัดน้ำมันสุดๆเนอะ
ใช่แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเน้นเรื่องประหยัดน้ำมันด้วย
เครื่องพันสอง
เครื่อง หนึ่งจุดสอง ลิตรนะฮะสเปค Eco Car ซึ่งใช้งานง่ายและประหยัดน้ำมัน
อืม
แล้วก็กลไกไม่จุกจิกไม่วุ่นวาย แล้วก็ทนไม้ทนมืออยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
อ่า
ราคามันเป็นยังไงตอน
ตัวนี้ตัวท็อปนะรถใหม่ป้ายแดง หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
ค่ะ
บาทฮะ โอ้โหเกือบ
หกแสนเจ็ด
เดี๋ยวนี้เกือบ เจ็ดแสน แล้วนะ Eco Car แบบนี้ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อืมอืมอืม
บาทนะครับ ตัวนี้ตัวรองท็อปรองกว่าเบอร์หนึ่งนะหกแสนเก้าพัน
ค่ะ
บาทรถใหม่ จะเห็นได้ว่าต่างกันอยู่
อืม
เจ็ดหมื่น เพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงท้ายนะครับ
อืม
รีวิวให้ดูเสร็จเดี๋ยวช่วงท้ายมาดูกันเลยว่าพอเป็นมือสองแล้วมันจะต่างกันเท่าไหร่แล้วมันจะเหลือเท่าไหร่
อืม
นะครับ อ่า
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกัน
รองท็อป สองพันยี่สิบเอ็ด หนึ่งจุดสอง Sport นะรองท็อปดูว่า
ต่างกับท็อปไงเออ
จะเป็นยังไงอาต่างกับท็อปไงบ้างนะฮะ ก็ได้ไฟหน้าโคม Full แอล อี ดี เหมือนกันนะครับ ได้ Full แอล อี ดี เหมือนกัน แต่ว่าที่ไม่มีคือไฟตัดหมอกไม่มี
อืม
นะครับ จะไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ
ก็คือต่างกันแค่ตรงไฟตัดหมอก
อ่า ต่างแค่ไฟตัดหมอกนะครับ
หน้าตาเลยเหมือนกันเดะเลย
ด้านหน้าเหมือนกันนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
<chuckles>
เหมือนกันต่างแค่ไฟตัดหมอกไม่มีเนาะ ตัวนี้ได้สีขาวนะครับ
อืม
เมื่อตัดกับวัสดุสีดำก็จะดูเท่มากๆเลย
ค่ะ อืม
นะครับ แล้วได้กระจังหน้าตัวล่าสุดเลยนะครับ ตัวโฉมปัจจุบันเลยนะครับ
จริงๆ สีขาวหรือสีบรอนซ์นี่คือเป็นสีที่ท็อปฮิตนะ
สีท็อปฮิตอยู่แล้วคันนี้ก็เช่นเดียวกันเพิ่งเข้ามานะฮะ
สวยทั้งคู่ ค่ะ
ล้างเสร็จใหม่ๆ ยังไม่ได้
ยังไม่ได้ทำอะไร
ไม่ได้ทำอะไร เดี๋ยวมาดูพร้อมกันเลยว่าต้องทำปะเนี่ย
เพราะว่ามันมีรอยขี้นกเหมือนกัน
อันนี้เดี๋ยวไม่เป็นไรขัดได้ฮะ
อืม
อ่า ไม่ต้องทำนะ ดูแล้วเดี๋ยวขัดเอาผิวพรรณเนี่ย ค่อนข้างเดิม
ยังเดิมๆ
ค่อนข้างใสฝายังไม่เคยทำสี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวขัดเอาแล้วกันนะ ดูแล้วเรียบร้อยใช้ได้ ไม่ต้องทำอะไรนะฮะ
ส่วนใหญ่มันก็จะเป็นรอยรอย
อ่า ที่เหลือมีสะเก็ดหินนิดหน่อยนะ
รอยสกปรก
ก็ปล่อยมันไป ไม่น่าเกลียดกันชน มีไหม
มีนิดนึง
มีนิดหน่อยไหม มีนิดหนึ่งสะเก็ดหินบ้างนิดหน่อย แต่ก็ไม่น่าเกลียดนะ เดี๋ยวขัดให้มันจางๆหน่อยละกันนะฮะ เพราะว่าผิวมันค่อนข้างเดิม เราก็ไม่แนะนำให้ไปพ่นหรอก
ส่วนใหญ่จะเป็นรอยสะเก็ดอะเนาะ
นะครับ สะเก็ดหินนิดหน่อย คันนี้จังหวัดอะไรเดี๋ยวแหวกๆหน่อย โคราชอาจจะวิ่งทางไกลเยอะกว่า
อ๋อต่างจังหวัด
คันนู้นคันนู้นนนทบุรี
โอเค
เพราะฉะนั้นที่วิ่งทางไกลเยอะกว่าอาจจะมีสะเก็ดหินเยอะหน่อยนะแต่ไม่น่าเกลียดหรอกนะครับ
อืม
อ่าภาพรวมแถบขวาเป็นไงบ้างครับพี่มิกกี้
โดยรวมๆ โอเคนะ
เออเรียบร้อยนะ
สียังสวยงามนะ
ด้านขวาก็ไม่ต้องยุ่งอะไรเคาะไปก็ผิวพรรณเดิมๆ ใสๆ
รอยเลยไม่มี
ไม่มีฝั่งขวาโอเคเรียบร้อย แล้วก็มือจับฮะ จะเป็นแบบสีเดียวกับตัวรถนะฮะ
ค่ะ ไม่มี Smart Entry
แล้วไม่มี Smart Entry เพราะว่าตัวนี้จะเป็นกุญแจเสียบ
โอเค
จะเป็นกุญแจเสียบ แล้วก็มีกันขโมยให้เหมือนกัน
ค่ะ
ฟิล์มกันสาดมีให้เหมือนกัน แล้วก็ด้านข้างมีชุดแต่งให้เหมือนกันนะ
อืม
เป็นสีดำเงาเหมือนตัวท็อปเลยตัวนี้มีรอยกระเทาะนิดหน่อยเนาะ
ทำนะ
ก็เป็นธรรมชาตินะฮะ
อืม
เดี๋ยวเอาสีแต้มๆให้ละกันนะครับ
โอเค
เพราะฉะนั้นบางทีเขาไปตามลานจอดรถอาจจะมีเปิดประตูโดนคันอื่นบ้างอะไรเงี้ยเนาะ
อืม
ก็เป็นธรรมชาติไม่น่าเกลียดหรอก
จะเป็นรอยๆนิดนึง
เป็นธรรมชาติส่วนใหญ่ผมเชื่อว่าหลายคนก็ที่ใช้อยู่ก็ มีกันเป็นปกติอยู่แล้ว แต่เดี๋ยวเอาสีแต้มเอาละกัน
โอเคก็คือเก็บให้
นะ เก็บให้ขอบๆแล้วกัน เพราะว่าตรงนี้สวยไม่ต้องไปยุ่งมัน
ค่ะ
นะครับ ที่เหลือบางๆใสๆนะครับ ล้อแม็กลายเดียวกันเลยนะครับ ตัวรองท็อปกับตัวท็อปนี่ได้แม็กหน้าตาเหมือนกันเลยนะ หน้าเงาร่องดำดิสเบรกคู่หน้า ยางเอ่อหนึ่งแปดห้าหกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับ แล้วก็ล้อแม็กก็ถือว่าสมบูรณ์ครับ
อืม
ขับเก่งใช้ได้เหมือนกันไม่มีเบียดฟุตบาท
ยางดันลอป
อ่ายางนะครับ ปีอะไรวะเนี่ยยี่สิบเอ็ด <laughs> ยางใหม่ว่ะคันนู้นยางปียี่สิบเอ็ดนะฮะพร้อมตัวรถนะ
อืม
ดอกยังสวยนะครับ ยังลึกยังคมยังนิ่ม ใช้ได้อีกสี่ปี
ค่ะ
สบายๆล้อหน้าขวาก็สวยครับพี่มิกกี้ไม่มีเบียดฟุตบาท ไม่มีถลงถลอกอะไรได้ดิสเบรกล้อหน้านะครับ
อืม
แล้วก็ยางปียี่สิบเอ็ด
ค่ะ
นะครับ
มันใช้ได้อีกนาน
เพราะฉะนั้นคันนี้ดูแล้วน่าจะผลิต หลังจากตัวคันสีเทาด้วยซ้ำนะ ตัวนี้น่าจะออกจากโรงงานทีหลังด้วยนะครับ
อืม
ดอกยังสวยแน่นอนฮะ วิ่งแค่ สองหมื่น กว่าโล ใช้ได้อีกสี่ปีสบายสบายด้านหลังก็ไฟท้ายครับ
ค่ะ
หน้าตาเหมือนกัน
มันดูไม่ออกว่าตัวท็อปหรือไม่ท็อปด้านหลังดูไม่ออก
อ่า ออกไม่ออกนะครับไฟท้ายสมบูรณ์เหมือนกันนะฮะ
อืม
กันชงกันชนเนาะ
อาจจะมีเรื่องลอยๆเลอะๆอ่ะเออ
มีขี้นกนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวขัดให้ละกันนะครับ เดี๋ยวขัดสีให้อีกรอบหนึ่งน่าจะออกนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวขัดให้ละกันนะ แต่ว่ารอยใหญ่ไม่มีนะ
ค่ะ
ทั้งฝาท้ายเองก็ดี หรือว่าตัวสเกิร์ตอะไรก็ดีเนี่ย รอยใหญ่ไม่มี
มันจะเป็นรอยเลอะ
อ่ามันจะเป็นรอยเลอะรอยเลอะนิดหน่อย
เป็นรอยเลอะ
เดี๋ยวขัดสีให้กระจกเดิมของ Toyota นะครับ สปอยเลอร์มีให้เหมือนกันนะครับ อ่ะ มาด้านหลังนะครับ
ๆสภาพยังสวยงาม
อ่าก็ยังสวยมีแผ่นบังสายตาให้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวรองท็อป
ก็ยังเดิมๆอยู่นะ ไม่มีรอย
ก็เดิมๆ แล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมฮะถอดเก็บไว้บ้านได้ถ้าใครไม่ชอบนะครับ
อืม <chuckles>
เราจะพิงขออนุญาตพิงไว้ตรงนี้ก่อน ก็มีถาดรองนะครับ เหมือนกันเลย
อันนี้มาจากโตโยต้าแหละ
นะครับ นี่ของโชว์รูมแถมให้เหมือนกันแน่ๆนะดูแล้วโอ้โหเหมือนกัน
อืมโอ้นี่ใหม่เหมือนกันเลย
เนียนเหมือนกัน มีไฟส่องสว่างให้ด้วยนะครับ แล้วก็เช่นเดิมฮะรุ่นนี้เขาจะไม่ได้ให้ล้ออะไหล่มา
ค่ะ
อ้าวทีนี้หายไปไหนวะเนี่ย
อ้าวอันนี้ไม่มี <chuckles>
<laughs> ไม่เป็นไรเดี๋ยวหาให้นะครับ เดี๋ยวหาให้รถประมูลบางทีก็ไอ้นู่นไอ้นี่ไม่อยู่ก็มีบ้างนะ แต่แม่ลงแม่แรงอุปกรณ์ถอดล้อมีให้นะแต่ว่าเดี๋ยวชุดนี้เดี๋ยวหาให้ละกันนะครับอ่ะพื้นล่างเดิมหมดนะฮะตัวอักษรเหนือ
อืม
อา อะไรคมๆก็ไม่มีน้ำท่วมไม่มีติดแก๊สแน่นอนนะครับ ไม่มีสนงสนิมอะไรทุกอย่างเดิมหมดจากโรงงานอ่ะแหวกให้ดูนิดหน่อยปั๊บ อ่ะพื้นล่างนะครับ หน้าตาเหมือนกันแห้งๆเลยนะครับ
แห้งๆ อืม
ผิวพรรณใสๆนะครับ ไม่มีสนงสนิมไม่มีน้ำท่วมแน่นอน โอเคน็อตไม่มีขยับนะฝาท้ายน็อตไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับ เม็ดอาร์คสวยงามผิวพรรณแห้งๆเดิมๆซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกัน
อื
นะครับ แผงท้ายก็สวยเหมือนกันนะ
ด้านบนเรียบเนียน
ไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ก็ถือว่าใช้ค่อนข้างรักษานะครับ
โอเค
โอเค
ด้านหลังเรียบร้อย
ด้านหลังผ่านไปนะครับ ตัวนี้สเปคเดียวกันนะครับเติมแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า
ได้ถึง อืม
ก็ได้ แล้วก็ได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับ
ก็คงเน้น อี ยี่สิบเนี่ยแหละอืม
อ่ายี่สิบนะได้แค่ ยี่สิบ ก็โอเคละ
โอเค
พอแล้วนะครับ ได้สเปคยี่สิบ
ได้ก็ประหยัดแล้ว
ก็ประหยัดแล้ว
เท่าไหร่ สิบแปดโลลิตร
สิบแปดโลลิตรนะครับผม
โอเค
อ่ะแถบซ้ายก็มีฟิล์มมีกันสาดให้นะครับ
ได้
มือจับสีเดียวกับตัวรถนะครับ แล้วก็สีสันเป็นไงครับ ก็เรียบร้อยดีนะ ดูแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรนะ
สีเดิมๆอ่ะ
สองคันนี้ใช้ขัดเอาแล้วกัน
อืม
นะกระจกมองข้างสีดำเงา
สีดำ
มีไฟเลี้ยวให้เหมือนตัวท็อปเลย
ค่ะ
นะ แก้มซ้ายอะไรก็เหมือนกันนะครับทาสีก็ต่อให้แล้ว
ถึงเมื่อไหร่
<laughs> ใช้ได้ยาวๆ พี่มิกกี้ หมดพฤษภาคมปีหน้านะครับ ได้ยาวเลย
ก็ประมาณปีหนึ่ง
กระจกเดิมของ Toyota นะครับ พร้อมกับฟิล์มรอบคัน
อืม
ล้อแม็กกันบ้างดีกว่า ถือว่าขับเก่งนะ ทั้งสองคันนี้เออไม่มีเบียดฟุตบาท
ไม่มีรอยอ่ะอืม
ไม่มีถลงถลอกอะไรเลยนะฮะ แล้วก็ยางปียี่สิบเอ็ด ทั้งสี่เส้นพร้อมตัวรถนะฮะ เพราะฉะนั้นดอกก็ยังสวยยังเต็มนะครับ ใช้ได้อีกสี่ปีสบายๆ
อืม
ล้อแม็กหลังซ้ายนะครับ
เดิม
ก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้นะครับ
ๆไม่มีรอยเบียดไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเบียดฟุตบาท ไม่มีถลงถลอกอะไรนะครับแล้วก็ยางปียี่สิบเอ็ด
อืม
สี่เส้นเลย เพราะฉะนั้นดอกก็ยังสวยมากนะครับ
อย่างเดิม
ใช้ได้อีกสี่ปีสบายๆนะครับ
ๆอืม โอเค
อ่า มาต่อกันที่โครงสร้างหลักกันเลยนะครับ ท่านผู้ชม เปิดมาแล้วฮะ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยพ่นนะครับ ด้านหน้าขวาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ สวยงาม สติกเกอร์ครับ เรียบเนียนสวยงาม ไม่มีงัดแงะแกะเกาอะไร น็อตไม่มีขยับไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยพ่นนะฮะ หลังคาด้านหลังขวาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบรูกลมคมกริบนะครับ
รูกลม
ด้านซ้ายนะครับ ก็เหมือนเดิม เม็ดอาร์คสวยงาม
เดิมๆ
รูกลมคมกริบนะครับ อยู่ครบ แผ่นเพลทนะครับ นี่นะฮะโอ้ตัวนี้ผลิตทีหลังคันนู้นอีกนะฮะ มีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
อ๋อ สองสามเดือน
ตัวนี้ตัวนี้อายุจริงๆจะน้อยกว่าตัวนู้นเนาะแต่ว่าวิ่ง สองหมื่น กว่านะครับเครื่อง พันสองร้อย นะ M เลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง เค ลงท้ายด้วย สามแปดสี่ศูนย์ห้าสาม ผลิตและประกอบที่ประเทศไทยนะ ก็แผ่นเบรกก็เรียบเนียนนะครับน็อตด้านข้างก็เดิมหมดนะครับ ไม่มีรอยถอดไม่มีรอยขยับ เสากลางซ้ายเม็ดอาร์คอยู่ครบ สวยงามน็อตแก้มครับ ไม่มีขยับไม่มีรอยถอดนะอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวดูเครื่องกันดีกว่าไป
เราไป
อ่ะมาดูรองท็อปกันบ้างนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ
ตัวนี้เป็นไงมั่งเครื่องยนต์
ก็หน้าตาเหมือนกันทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะท็อปหรือไม่ท็อปนะครับก็คือเครื่อง
บล็อกเครื่องเหมือนกัน อืม
หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เก้าสิบสอง แรงม้า เกียร์ ซี วี ที รองรับเชื้อเพลิงได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับอัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ
ค่ะ
สิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรนะครับ
สิบแปดโลลิตรอืม
จากที่เราเห็นนี่ก็เดิมหมดเหมือนกันนะครับ ก็ซอกด้านในฮะ น็อตไม่มีขยับรูกลมนะครับ แก้มขวาน็อตก็เดิม ตัวอักษรที่เบ้าโช้ค หนึ่ง อาร์ คมคมรูกลมคมกริบ เม็ดอาร์คสวยงามนะครับ มองลงไปนี่ ศูนย์ อาร์ คมคมเลยนะฮะ เม็ดอาร์คอยู่ครบ แชสซีครับ สวยงามนะครับ สภาพเครื่องทุกอย่างถือว่ายังสมบูรณ์และใสมากนะ กับไมล์ สองหมื่น กว่าโลนะครับ
สองหมื่นนะ
คานหน้ารุ่นนี้อาจจะมีพลาสติกบังนะฮะ อาจจะดูยากเราก็ส่องๆตรงนี้เอาละกันเนี่ยพี่มิกกี้ว่าน็อตเดิมๆไม่มีรอยขยับนะฮะอ่า
ไม่มีขยับ
แล้วก็มาดูคานซ้ายก็รูกลม รูกลม รูคม เม็ดอาร์คชัดเจนนะครับ
รูกลม
เบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงาม รูกลมตัวอักษร หนึ่ง แอล คมๆ
อืม
มีเบรก เอ บี เอส ให้ด้วยนะครับ ซอกในนะครับ แก้มซ้ายอะไรก็เดิม น็อตไม่มีขยับ น็อตไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยพ่น ฝากระโปรงก็ยังเดิม ไม่มีขยับเลยนะฮะ
อืม
ยังสวยยังใสรูกลม สติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามทุกจุดอยู่ครบ
อยู่ครบ
สติกเกอร์ครับ เดิมหมดไม่มีแกะนะฮะ น็อตฝากระโปรงครับ ไม่มีรอยถอด ไม่มีรอยขยับเลย ฝาแท้คำว่าโตโยต้าคมๆเลย แผ่นกันร้อนยังสวยมาก อ่า ก็ถือว่า
มั่นใจได้เครื่องเดิมๆเครื่องเดิมๆ
สภาพใสเลยนะทั้งตัวรองท็อปไม่ท็อป
ไม่มีชนไม่มีน้ำท่วม ไม่มี
อ่า รับประกันไม่มีชนหนัก
โอเค
ไม่มีตัดต่อ ไม่มีความไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์ สองหมื่นกิโลเมตรแท้ๆ
สองหมื่นกว่าโล
รับประกันซื้อคืนเต็มราคา
แล้วก็ประหยัดด้วย สิบแปดโลลิตร
ใช่ ใช่ครับ
โอเค ลอง
ไปดูข้างในกัน ภายในกันบ้างเนาะ ก็ตัวนี้รองท็อปนะฮะ หนึ่งจุดสอง Sport นะ
ลองท็อปนี่มันต่างตรงไหน
ก็ชัดๆเลยนี่พี่มิกกี้ ก็คือเป็นกุญแจ
ไม่เป็น push start เป็นกุญแจ
อ่าเป็นกุญแจเสียบเนาะ แล้วก็เนื้อเบาะก็จะไม่มีเจาะรูนะครับ
นี้เบาะเดิมปะคะ
อันนี้น่าจะ
สเปคเดิมๆ
น่าจะเดิมนะ เดิม
คือเราไม่ได้เปลี่ยนอะ
ไม่ได้เปลี่ยนไม่ยุ่งอะไรอ่ะ คือประมูลมาก็แบบนี้แต่ว่า
อืม
อ่า ไม่มีเจาะรูนะครับ จะเป็นหนังเรียบไปเลย
ค่ะ
เป็นหนังแท้สีดำเรียบๆ แต่ว่าได้สีฟ้าเหมือนกัน
คือเป็นหนังชิ้นเดียวไม่มีดีไซน์เหมือนตัวท็อป
นะครับ อ่าไม่ไม่มีเจาะรูเหมือนตัวท็อปนะฮะ แล้วก็กล้องหน้ารู้สึกจะไม่มีนะครับ แต่ว่าเรามีแถมให้อยู่แล้ว
ค่ะ
<laughs> ไม่ต้องห่วงนะ
โอเค
อ่ะ แผงประตูอะไรเหมือนไหม เหมือนกัน แผงประตูหน้าตาเหมือนกันนะครับ
ก็เรียงเรียบร้อยสวยงาม
แผงประตูเหมือนกัน ออปชั่นเดียวกันนะครับ ฟิล์มรอบคันก็ยังสวยใช้ได้
ค่ะ
หลังขวาเหมือนกันนะครับ ท็อปไม่ท็อปเหมือนกัน คือสวยเหมือนกันนะครับ นะ ฟิล์มมีให้ อ๋อ ผมเจออีกที่หนึ่งแล้ว
เบาะหลัง
พี่มิกกี้ก็คือ เอ่อ รูชาร์จไม่มีนะครับ
อืม
รูชาร์จไอตัว ยู เอส บี อ่ะ มันจะมีเฉพาะตัวท็อปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ด้านหลังหัวหมอนเหมือนกัน สามตำแหน่งนะครับ มีรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX เหมือนกัน
อืม
สภาพเนียนเหมือนกันนะครับ
เหมือนไม่นั่งเลยเนี่ย
อ่า สวยเหมือนกันนะครับ อ่า สวยเหมือนกันนะ แล้วก็พับได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวพับให้ดูเนาะ ปั๊บนี่พับแยก หกสิบ สี่สิบ ได้เหมือนกันนะครับ
โอเค
อ่าโอเค ประตูหลังซ้ายนะครับ เหมือนกันครับ เนียนเหมือนกันไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไร ฟิล์มรอบคันยังสวยใช้ได้นะครับ เบาะครับ เนียนเหมือนกันแต่ไม่ได้เจาะรูนะครับ ไม่เหมือนตัวท็อปเขาจะเจาะรูที่เหลือก็โอเค เป็นหนังแท้เรียบๆนะ แล้วก็เอ่อสลักอยู่ตรงไหนวะเนี่ยเดี๋ยวอยู่ตรงนี้นะฮะก็พับแยก หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับ
ค่ะ
เหมือนกันเลยนะครับ ด้านหลังโอเค ประตูสุดท้ายครับ
ประตูหน้า
หน้าซ้ายนะฮะก็สวยหมดนะครับ เนียนใสๆนะครับ
เรียบเนียน
เรียบเนียนยางแพนเตอร์นะครับ
ไม่มีรอย อืม
ก็ยังสวยยังใสใช้ได้นะครับ
อืม
เบาะเหมือนกันยกเว้นไม่เจาะรูแค่นั้นเองนะครับ
ไม่ใช่ไม่เจาะรูเขาเรียกว่าดีไซน์
เป็นเป็นดีไซน์เรียบๆนะครับเออบางคนอาจจะชอบเรียบก็ได้
เออเป็น พื้นเรียบๆเดี๋ยวทุกคนจะสงสัยเจาะรูอะไร
อ่าบางคนอาจจะชอบแบบเรียบๆก็ได้ เจาะรูที่เบาะเป็นลายไงลาย
<laughs> ไม่ใช่มันเป็นดีไซน์ของมันเป็นลายเป็นลายเบาะค่ะ
โอเค เดี๋ยวพี่มิกกี้ไปลองขับดีกว่าไป
อ่าโอเคดีค่ะ
ตัวนี้กุญแจธรรมดานะครับ กุญแจเสียบทั่วไป
ตัวนี้เป็นรุ่นใช้กุญแจ
อ่าใช่รองท็อปก็จะไม่มีปุ่มสตาร์ทนะ
เบาะก็ใช้เลื่อนมือ manual
อ่าเบาะ manual เหมือนกันเนาะ
อืม
แต่ได้แอร์ดิจิตอลเหมือนกันอ่าตัวรองท็อปก็ได้แอร์ดิจิตอลเหมือนตัวท็อปเลยนะฮะ
eco อื ม นี่ของโตโยต้าหรือเปล่าเนี่ย
อันนี้ก็ของโรงงานนะยังไม่แกะก็ไปตามนี้ก่อนนะครับ
ยังไม่แกะเลย ดูกระจกนี่ก็ยังไม่แกะ ยังไม่แกะ
ใช่เพราะตรงวัสดุอะไรต่างๆค่อนข้างเดิมนะ
อืม โอเค
ปรับความแรงได้ เจ็ด ระดับ ปรับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีแอร์ auto เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ปรับทิศทางอะไรก็แบบดิจิตอลเนาะ
ค่ะ
โอเค
ตัวนี้ก็คือเหมือนกันท็อปกับไม่ท็อป
เหมือนกันแม้กระทั่งตัวนี้ก็เหมือนนะครับ
อืม คอนโซล
อ่าหน้าจอก็เหมือนตัวท็อป
อ่ะหน้าจอ
Bluetooth Smart Device Link นะครับ แล้วก็สั่งงานด้วยเสียงมี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้เหมือนกันนะครับ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เล่นเพลงจากโทรศัพท์ได้ แล้วก็กล้องหลังขอดูหน่อยนะครับ พี่มิกกี้ลองลองดูกล้องหลังหน่อย เหมือนกันนะครับหน้าตาเหมือนกันกล้องหลังให้เหมือนกันนะครับอ่าคอนโซลเหมือนกันฮะเป็นพลาสติกแข็งๆเนาะเรียบๆเนียนๆก็สวยเหมือนกัน
โอเค คอนโซล
Airbag ก็รู้สึกเท่ากันนะเจ็ดใบเหมือนกันนะครับ
อืม
Airbag เจ็ดใบ
อืม
แต่เริ่มจะแตกต่างกันก็ตรงพวงมาลัยนี่แหละนะครับพวงมาลัยนี่รู้สึกการวางตำแหน่งของปุ่มจะไม่เหมือนกันแล้วนะฝั่งไอตัวท็อปนี่รับสายโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์จะอยู่ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นดูข้อมูลเนาะแต่ว่าตัวนี้จะไม่มีปุ่มดูข้อมูลนะฮะ
ออปชันน้อยลงนิดนึง
อ่าก็ก็จะมากระจายตัว multi มาเป็นแบบนี้เนาะแต่วัสดุเหมือนกันฮะสวยเหมือนกันโลโก้โลโก้เนื้อพวงมาลัยใกล้เคียงกันนะครับสวยเหมือนกันใช้ได้นะครับ
อืม ค่ะ อืม ยังแน่นอยู่ ค่ะ
พวงมาลัยสองทิศทางเหมือนกันแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
โอเค
แล้วก็ตรงนี้เหมือนกันร่องวางแก้วน้ำอะไรหน้าตาเหมือนกัน วัสดุต่างๆดูดีเหมือนกันนะครับ หัวกงหัวเกียร์อะไรก็เหมือนกันเบรกมือเหมือนกัน Power Outlet มีเหมือนกันที่เท้าแขนเหมือนกันนะครับ ก็คือโล่งๆ ด้านในไม่มีพอร์ตอะไรและนะครับ ด้านข้างกระจกไฟฟ้าก็เหมือนกันนะคนขับได้ออโต้บานเดียวนะครับ
เหมือนกัน
แล้วก็กระจกพับข้างไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ central lock central lock มีให้เหมือนกันนะครับโอเค
อืม
เลขไมล์ปัจจุบัน สองหมื่นห้าพัน กิโลเมตร ก็อาจจะวิ่งเยอะกว่าคันนู้นนิดหน่อย
นิดเดียวอืม
แต่ถือว่าก็อยู่ในเกณฑ์นะครับอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ค่ะ
พอขึ้นด้านบนจะเริ่มแตกต่างกันเยอะแล้วหนึ่งก็คือไม่มีกล้องหน้าแล้ว
ค่ะ
นะครับจะไม่ได้แถมกล้องหน้ามาให้จากโรงงาน
อืม
แล้วก็กระจกมองหลังจะเป็นแบบทั่วไปแล้ว ไม่ได้ตัดแสงสะท้อนอะไรนะครับแล้วก็
แล้วเราแถมไหม
เดี๋ยวแถมกล้องหน้าให้นะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนหน้าจะไม่มีนะครับ จะเป็นที่ปัดน้ำฝนแบบทั่วไปนะครับ
อืม ค่ะ
ส่วนไฟส่องสว่างเหมือนกันครับ ก็คือด้านหน้าคู่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็เพดานตรงกลางอีกหนึ่งดวง
โอเค
มีเจิมเหมือนกันด้วย มีก็ชอบเข้าวัดเข้าวาเหมือนกันนะครับ
ลอยลอยเจอ
เพดานใช้สีดำเหมือนกันนะครับ มีกระจกแต่งหน้าให้ทั้งสองฝั่งเหมือนกัน
อืม
เพดานใช้สีดำก็จะดูแลง่ายหน่อยนะครับ
วัยรุ่นวัยรุ่น
มันก็จะเวลาเลอะอะไรมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นนะครับ
ทันสมัย อืม
อ่า เก๊ะเหมือนกันไหม เดี๋ยวดูก่อน
เหมือนกัน
คันนี้โชคดีหน่อย ได้คู่มือมา <laughs> เป็นรถยึดเหมือนกันแต่คันนี้โชคดีฮะได้คู่มือมานะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้ก็จะมีคู่มือใช้งานมาให้อ่านเล่นนะครับ
อืม
นะ
แต่จริงๆเดี๋ยวนี้มันดาวน์โหลดเอาได้
ได้ก็ไปดาวน์โหลดในเว็บได้คู่มือใช้งานมีนะครับ
อืม ดาวน์โหลดได้หมด
ขออนุญาตดูสำเนารถหน่อยนะครับ คันนี้ปียี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะ ปียี่สิบเอ็ด
เดือน พฤษภา
พฤษภาผลิตเนี่ยมีนาใช่ไหมที่เราส่องผลิตมีนาเดาว่าออกสงกรานต์
อืม ใช่ใช่
นะครับ แล้วก็มาจดพฤษภา
อืม
คันนี้โดยผลิตโมเดลผลิตเนี่ยอาจจะผลิตทีหลังคันตัวเทานะแต่ว่าวิ่ง
ค่ะ
สองหมื่น กว่านะครับ สีขาวนะครับ เดิมจากโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม อาร์ สอง เค ซี ลงท้ายด้วย หนึ่งสามแปดสี่ศูนย์ห้าสาม เลขเครื่องยนต์ สาม เอ็น อาร์ ห้าห้าศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปด คันนี้ออกที่โคราชนะครับ
แล้วเราเปลี่ยนทะเบียนให้ไหม
อันนี้กำลังเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพนะครับเดี๋ยวรอเล่มมาจากลานประมูลก่อน
อืมโอเค อืม
เครื่อง สี่ สูบ หนึ่งจุดสอง ลิตร เก้าสิบสอง แรงม้าผ่อนกับ Toyota Leasing นะฮะ
อืม
แว็บหนึ่งผู้ชายขับ <laughs> คันนี้ผู้ชายขับนะฮะ ใครอยากดูเล่มจริงทักฝ่ายขายมาก่อนนะครับ
อืมแล้วลองขับก่อน
อ่ะลองขับดีกว่าไป
ลองขับไหม
เดี๋ยวให้ดูว่าขับ feeling นี่แตกต่างไหมหรือเหมือนกันจากตัวท็อปไม่ท็อปนะพวงมาลัยหนักไหมครับ
ไม่สบายสบาย
ไม่หนักเลยเบาเลยนะตามสเปคอีโคคาร์พวงมาลัยก็จะเบาๆเลยนะฮะ มีกล้องมองหลังให้นะครับ ใช้งานง่ายสะดวกสบายนะครับ อ่าพวงมาลัยก็เบานะครับ ควบคุมรถง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่หัดขับ หรือคนใช้ในเมืองเน้นความคล่องตัว นะครับ กลับรถง่ายไหมฮะ
โอเคนะเพราะว่ามันรถมันเบาแล้วมันเล็ก
อ่า
วงเลี้ยวก็แคบนะคะ
เออกลับรถง่ายนะ
เนี่ย
โยกทีเดียวผ่านเหลือๆเลย
ง่ายๆเลย เออ
นะครับ
โอเค
อ่าถูกใจสายมุดแน่นอน
แบบนี้
นะครับผมก็เป็นสายมุดเหมือนกันเวลาเข้าเมืองผมก็มุดไปทั่ว
อ่ะดูช่วงล่าง
นะ ช่วงล่างเป็นไงฮะแน่น
โอเคแน่นค่ะ
นุ่มอ่านุ่มก็พอๆกันกับตัวนี้
ไม่หรอกรถมันยังใหม่ด้วยแหละมันอาจจะการใช้งานไม่ได้เสื่อมอะไรเยอะ
ครับผม
แค่หมื่นสองหมื่นเนี่ยโหน้อยมาก
ครับ
บอกตรง เหมือนจะไม่ค่อยขับปีนึง สมมติว่าขับปีนึงเฉลี่ยเดือนเท่าไหร่
เดือนหนึ่งเหรอเดี๋ยวนะปีเดียวสิบสอง
รถสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าสิบสองเดือนละสองพันโล
เดือนละสองพัน อืม
สองพันโลก็วันหนึ่งไม่ถึงร้อยนะแปดสิบแปดสิบโล
ก็นี่ไง ก็ไม่ได้บอกว่าเขาใช้น้อยมาก
เจ็ดสิบแปดสิบโล
ใช้น้อยมาก
อ่า
ก็คนที่ชอบแบบ full option มาจาก Toyota ก็ไปซื้อตัวท็อป
ตัวท็อปสปอร์ตพรีเมียมใครที่แบบว่าเอาพอดีพอดี
แต่ถ้าเกิด เออ
นะเอาแบบอ่านะก็เอาตัวนี้
ราคาประหยัดลงมาอีกนิดนึง ใช่ก็เป็นตัวรองท็อป
ตัวรองท็อปสปอร์ต
ซึ่งเครื่องยนต์เลยมันเหมือนกันไมล์เลขไมล์อะไรพอๆกัน
ครับผม
อืมโอเค
โอเคนะเดี๋ยวเราไปสรุปราคาและโปรโมชั่นหน้ารถกันดีกว่าครับบาย
โอเคค่ะ ค่ะ
อ่าก็รีวิวกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะนะสำหรับสองพันยี่สิบเอ็ด
ค่ะ
Toyota Yaris ทั้งตัว Top Sport Premium แล้วก็ตัวรองท็อป หนึ่งจุดสอง Sport นะฮะครับ
ค่ะ รถมันยังใหม่นี่มันยังมี warranty ของโตโยต้าอยู่ไหม
อ่าโอเคทั้งคู่นะก็เป็นโมเดลปี
อืม
สองพันยี่สิบเอ็ดนะเพราะฉะนั้นยังเหลือ
อืมอืมอืม
warranty ห้างทั้งคู่เลยซึ่งสามารถใช้ warranty ของ Toyota ต่อได้เลยอีกสองปีเต็มๆนะสองปีเต็มๆเลย
หมายถึงถ้าเกิดว่ารถ
มีปัญหาอะไรเสียเข้าห้างศูนย์ยังรับประกันให้อีกสองปีเพราะปกติเขาจะรับประกันให้สามปีตอนนี้อายุแค่ปีเดียว
โอเค แต่ว่าของทางของทางศรีประกรณ์เอง
ศรีประกรณ์เองก็รับประกันอยู่แล้วนะฮะหนึ่งปีหรือ สองหมื่น กิโลเมตรกับอะไหล่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการนะทั้งหมดกับของเราก็เข้าของ Toyota ได้เช่นเดียวกันนะครับ
อืม โอเคราคาเป็นไงคะทั้งสองคันนี้
อ่าจากป้ายแดง
ค่ะ
คันนี้ตัวท็อปนะฮะ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน
อืม
บาทตัวนี้รองท็อป หกแสนเก้าพัน บาทนะแต่ต้องบอกว่าเป็นรถประมูลเพราะฉะนั้น
ค่ะ
อาจจะมีสอง rate สองราคานะฮะ
ค่ะ
อ่ะตัวนี้กันก่อนดีกว่านะไมล์ หมื่นแปดพัน โมเดลปี สองพันยี่สิบเอ็ด แท้ๆเลยจาก
ค่ะ
หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทวันนี้เงินสดลดได้เลยเหลือเพียง
ค่ะ
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทโอเคค่ะ
เงินสดนะแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ขอยอดจัด สามแสน บาทขึ้นไป
อืมอืม
หรือถ้าใครเครดิตดีจะจัดเต็มฟรีดาวก็ได้ไม่ว่ากัน
โอเค
ใครที่จัดไฟแนนซ์ลดได้เลยเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ
ห้าแสนหนึ่ง
งบน้อยลงมานิดนึงนะตัวนี้รถใหม่
ค่ะ ค่ะ
หกแสนเก้าพัน บาทนะนะครับราคาเงินสดลดได้เลยเหลือเพียง ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
อืมโอ
นะครับแต่ถ้าจัดไฟแนนซ์ต้องพิเศษยิ่งกว่าเดิมขอยอดจัด
ค่ะ
สามแสน ขึ้นไปละกันหรือถ้าจะจัดเต็มฟรีดาวน์ลดศูนย์บาทได้
อืม
ขอบพระคุณมาก ใครจัดไฟแนนซ์ลดได้เลยเหลือเพียง สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท
โอ้
ทุบราคากันไปเลยลดกระหน่ำ Mid Year Sale เหลือเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
แล้วราคานี้มียังมีของแถมจากศรีปกรณ์อะไรอีกไหม
อ่าก็เหมือนเดิมนะพิเศษเช่นเดิมเดี๋ยวก่อนออกรถนะนอกจาก warranty ห้างที่ยังเหลือแล้วนะครับก็เดี๋ยวแถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี
ค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วเดี๋ยวก่อนออกรถนะครับทั้งคู่เดี๋ยวเข้าศูนย์เช็คระยะเปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้
โอ้ อืม
ฟรี
โอเค
น้ำมันเต็มถังให้
ฟรี
ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้
ฟร
ฟรี
ี
เติมลมยางไนโตรเจนให้
ฟร
ฟรีแถมีกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคยอ่ะก็อย่าช้านะฮะ
เดี๋ยวถามอีกนิดนึง
อ่า
แล้วราคาตารางผ่อนนี่เป็นยังไงเมื่อกี้ลืมถามไปอืม
อ่าโอเคดีมากเลยนะฮะเครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์รถศูนย์บาทได้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ
อืม ค่ะ
ราคาเงินผ่อนอย่างที่บอกนะ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
อืม
ถ้าฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทจะตกเพียงงวดละ เก้าพัน กว่าบาท
เก้าพันกว่าอันนี้คือฟรี
อ่าก็เหมาะสำหรับคนเงินเดือนสัก สองหมื่น นะครับ
โอเค
สองหมื่น ส่วนคันนี้นะฮะราคาพิเศษนะครับคนที่จัดไฟแนนซ์ก็จะเหลือ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับตัวรองท็อป
ค่ะ
ก็จะตก แปดพัน กว่าบาทก็เงินเดือนสัก
อืม
หมื่นเจ็ดพัน ก็พอได้ หมื่นเจ็ดพัน นะครับประมาณ
อื
หมื่นเจ็ดพันอ่าอันนี้เงินเดือน
มอืม
หมื่นเจ็ดพัน อันนี้เงินเดือนสัก สองหมื่น
โอเค
นะครับอ่า
อย่างนี้มาก็คือครบเลย
ครบเลย full option
ก็คือใช่ full option ออกรถแล้วก็อาจจะดาวศูนย์ศูนย์บาทด้วย
อยากจะดาวบ้างก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่ขอจะจัด
อืม
สามแสน ขึ้นไปแล้วกัน
ของแถมอะไรก็ครบอืม
อ่าของแถมก็ตามที่บอกไปนะครับ
โอเคได้ค่ะ
อ่าก็
เยี่ยมเลยค่ะ
อย่าช้านะครับรีบติดต่อมาที่ไลน์ด้านล่างของเรา
รถสวย
ไอ ดี ไลน์ แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆเข้าไปที่ Google Map และพิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกาลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า บี ที เอส ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู
ๆวุฒากาศประตูสอง
สอง แล้วก็โทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี
รับส่งฟรีค่ะ
นอกจากนี้เราก็รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่าก็มาแลกเปลี่ยนรถใหม่กันได้ง่ายๆนะครับอ่ารถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้นฝากท่านผู้ชมนะฮะดูแล้วถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับวันนี้นัทสิบเก้า
ค่ะ
ศิปกรณ์และพี่มิกกี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ
โอเคสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม.